ส่งแบนครับผม ส่งแบนครับผม พลาดแล้ว เรียบร้อย จอชิบหายเลดี้onlinetime
Fire in the hole!
ห่วย เปิดโปรแล้วมึงเหี้ย
Fire in the hole!
Headshot.
จอครับ ไอสัตว์ เปิดโปร
Chain headshot. Blue.